บรรยากาศตอน 6:30 ฮะ ลานกางเต็นท์ มูชิ อากาศเย็นเลยฮะ นอนหลับสบายแล้วก็ ตอนเช้ามีไอหมอกเล็กๆฮะ ตอนนี้ 4 โมงเย็นนะ ผมอยู่ตรง เซเว่น ตรงโป่งแยงอะ โป่งแยงที่มีแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิต ม่อนแจ่มฮะ แต่วันนี้ผม จะไปกางเต็นท์ตรงลานกางเต็นท์ตรง แถวบ้านม่วงคำฮะมันอยู่ตรงข้ามกับ ซอยตรงข้ามที่จะไปม่อนแจ่ม นัด เพื่อนๆไว้ 2-3 คนนะเห็นว่าลานกางเต็นท์ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ที่ เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่ถึง1 เดือนฮะแล้วก็ มีฝนดาวตกด้วยฮะ วันที่ผมมาเดี๋ยวไปดูกันครับว่าลานกางเต็นท์ใหม่จะเป็นแบบไหนฮะ ครับนี่เป็นคลิปการเดินทางฮะของการขี่มอเตอร์ไซค์ไปแคมปิ้งของผมอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม โดยที่วันนี้ผมนัดเพื่อนผมไว้3คนฮะส่วนเพื่อนผมนี่คือจะเอารถเก๋งไปนะครับ ฮะบ้านม่วงคำ โดยที่จุดหมายในวันนี้ของผมและเพื่อนฮะจะอยู่ที่ลานกลางเต็นท์แถวบ้านม่วงคำฮะตำบลโป่งแยงฮะ อำเภอแม่ริมฮะ ซึ่งลานกลางเต็นท์นี่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่ถึง1 เดือนครับ ส่วนเรื่องเส้นทางฮะ จากร้านสะดวกซื้อฮะให้เราปักหมุดมาตรงวัด ใหม่สีม่วงคำได้เลยครับ นี่ฮะ พิกัดลานกลางเต็นท์จะขึ้นตรงวัดใหม่ศรีม่วงคำฮะ ห่างจาก เซเว่นไม่ถึง5 นาทีมาถึงฝั่งทางขึ้นไปดูฮะ สำหรับใครที่เอารถเก๋งมาฮะ จะเอารถจอดไว้ตรงวัดได้เลยฮะ และลานกลางเต็นท์แห่งนี้ฮะจะมีรถรับส่งขึ้นไปถึงลานกลางเต็นท์ฟรีเลยครับ ซึ่งเพื่อนผมทั้งสามอ่ะก็ได้นั่งรถกระบะของเจ้าของลานขึ้นไปก่อนหน้าเราครับผม ลองไปดูเส้นทางต่อจากนี้เลยครับว่ารถของคุณฮะ จะเอาขึ้นลานกลางเต็นท์แห่งนี้ได้หรือเปล่าครับ เนี่ยฮะถึงจุดจอดรถแล้วแต่ว่าจริงๆมันเอาขึ้นตรงชันได้แต่ตอนนี้ ลานกลางเต็นท์เขาเพิ่งทำยังไม่เสร็จ เดี๋ยวไปดู ว่าเป็นไหน จริงๆมันขึ้นได้ฮะแต่ว่าต้องรอ ทำทางให้เสร็จก่อน
ห้องน้ำมีข้างล่างก็มีนะ
ชื่อร้านกางเต็นท์เหรอมูชิ
มูชิ
มูชิ
แคมปิ้ง
หมายความว่าแมลงเนาะ
มันแรง
นี่ฮะ
กว้าง <laughs> แมลงกวาง
<laughs> นี่เพิ่งทำใหม่จริงยังไม่เสร็จเลย โหวิวดีเลยอ่ะ ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนเท่าไหร่ฮะ
คนเท่าใด150
อ๋อเนี่ย
150 บาทพี่ แต่มันก็จะมีโปรอีกหมูจุ่ม699ถาดเท่านี้นะ
อ๋อ
นอนฟรีเลย2 คน
อ๋อ
ใช่
คือจ่าย699 พักฟรีด้วยมีหมูจุ่มด้วย
จ่าย 699พักฟรีด้วยมีหมูจุ่มให้กินด้วย
แต่ถ้าไม่เอาหมูจุ่มก็150ถึง200
หัวละ150ถ้าเต็นท์ใหญ่แบบบักเอกเกอะก็
หัวละ 150 อ๋อ โอเค
แล้วแต่ไซส์เต็นท์ดีกว่าเนาะบอลเนาะ
ครับผมเนี่ย
ถ้าไซส์ใหญ่จริงจังก็
วันนี้ ใหม่จริงๆยังทำไม่เสร็จเลย <laughs>
ทางเดินยังไม่เสร็จเลย
นี่ฮะ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่ง ไอ้ฝั่งนี้ก็กางได้เนาะ อ๋อนี่ ลานกลางเต็นท์อีกฝั่งหนึ่ง ผมเดินมาได้เดี๋ยวผมพาดูห้องน้ำเลย เนี่ยห้องน้ำห้องท่าก็อยู่ติดกับตรงนี้ หัวละ150โอ้นี่ห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ก็เป็นชักโครก โอ้ดีเลย นะฮะ มาดูลานข้างบน อ๋อนี่ลานกางเต็นท์ข้างบน นี่ฮะ นี่เพื่อนที่เรานัดไว้มาแล้ว เมื่อกี้นั่งมากับรถ กระบะ ดูจากสายตาแล้วฮะทั้งข้างล่างข้างบนน่าจะกางได้เกิน
ไอ้
20 หลัง
ถนนข้างหลังนี่แหละครับที่ถ้าเกลี่ยถนนเสร็จแล้วฮะ รถกระบะรถมอเตอร์ไซค์สามารถขึ้นมาจอดได้นะครับ
นี่ฮะวันนี้เรามีเพื่อนๆมาดู ฝนดาวตกด้วยกัน โอ้วิวสวยเลย นี่มันมองเห็นวิวทั้งหมู่บ้านเลยนะเนี่ย ตอนนี้ 5:20 ฮะเซตเต็นท์เสร็จเรียบร้อย บรรยากาศดีเลยฮะตรงนี้ ดู นี่ฮะ วันนี้เรามากางสองหลังกับเพื่อนเราอีกหลัง นะ
ในวันที่ผมไปฮะลานกางเต็นท์ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% ฮะ และในช่วงเวลาที่ผมลงคลิปอยู่นี่ฮะปลายเดือนตุลา 2568 ฮะ ลานกางเต็นท์เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ลานกางเต็นท์มูชิแคมป์แห่งนี้ฮะ จากวิวที่ผมสังเกตดูฮะลานกางเต็นท์แห่งนี้มันอยู่ที่สูงฮะ น่าจะสูงสุดของหมู่บ้านแห่งนี้แล้วครับ วิวที่เห็นฮะมันเป็นวิวของหมู่บ้านม่วงคำนั่นแหละฮะ บรรยากาศเหมือนหมู่บ้านในหุบเขาญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลยครับ และที่สำคัญฮะพอเราอยู่ที่สูงฮะ อากาศดีมากเลยครับ
ตอนนี้บรรยากาศตอน 5:50 ฮะ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย อากาศเย็นเลยฮะ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะฮะสั่ง หมูกระทะขึ้นมา ไอ้ลานกลางเต็นท์ตรงนี้มันอยู่ไม่ห่างจากเซเว่นเยอะฮะเลยสั่งหมูกระทะขึ้นมาได้ บรรยากาศดี วิวดีเนาะ มันกว้างอะ เปิดดิ จุดกลางเต็นท์ตรงนี้มันก็มีอยู่ 2-3 ที่ โอ้เยี่ยมเลย มา
นี่ผมตัวนี้ผมก็เลยซื้อไอ้ตัวนี้เพิ่มให้อีกครับพี่
โอ้ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมไป
เนี่ย หมูกระทะมาส่งพอดี ที่นี่ใครไม่ได้เตรียมอาหารมาเราสามารถสั่งหมูกระทะได้นะ
มูชิแคมปิ้งแล้วกันพี่
นี่ฮะ นี่ฮะ บรรยากาศตรงลานกลางเต็นท์ข้างบน ตอนนี้ 6:20 สวยเลย นี่ฮะ ลานกลางเต็นท์ข้างล่าง โอ้ มุมนี้สวยมาก วิวตรงนี้สวยเลย โอ้ วิวดีมาก บรรยากาศตอน 6:30 ฮะ ลานกลางเต็นท์ มูชิ โป่งแยง วันนี้มีฝนดาวตกกี่โมง
หลัง6:30จะเริ่มมี
ทุ่มหนึ่งใช่ไหม
จะเริ่มเป็นฝนดาวตกเป็นไอ
เวลาดาวหางเลมอน อุ้ยทิศตะวันตก ตกลับขอบฟ้าเวลา
นั่นน่ะทิศนั้น แต่ว่าข้างล่างมันสว่าง
ตกมันตกทางนี้พอดีนะ
ตะวันตกทางนี้ดิ
ทางนี้
ก็ตกทางนี้
เออเหรอเออเออ นี่ตะวันตกนั่นตะวันออกนี่ทิศเหนือ
19.18
อ่ะ
ช้างเผือก
19.18นะนี่เหลือเวลาอีกประมาณ
แต่ทางช้างเผือกก็อยู่ทิศตะวันตกเหมือนกัน เวลา19.10เอ้ยเวลาทุ่มถึง3 ทุ่มเท่านั้น
อ๋อ
ที่บ้านเคยเห็นแต่มันไม่เชิงเป็นฝนนะ
อืม
มันมาทีละเส้น
อืมอืมอืม
แต่ก็เห็นอยู่นะ
ฝนดาวตกในพานเฉลี่ย 20 ดวงต่อชั่วโมง
อ้าวว่ะ
ทิศตะวันออกสังเกต
10 ดวงต่อชั่วโมงน้อยนะ
เยอะตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่งถึง
เอาเหรอ
มาทีละเส้นน่ะมันไม่ได้แบบ
เช้ามืด
เออ
ในภาพเน็ตอ่ะแม่งมาเป็นฝนนะ
60 นาที
อ่า
แต่เห็นอยู่วันนี้ เลมอนเหรอเขาฮิตอะไรนะจิมินิกอะไรเหมือนอะไรที่มาทุกปีอ่ะ
เลมอน
อืม
โอ้โห หนูไม่เจอเลย
เจมินาย
ไม่พูดถึงอะถ้ามันไม่มีไฟพวกเนี้ยมันก็มืดไปหมดเลยนะ
อืม
มันก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
เออ
ถ้ามุมไม่มีหมู่บ้านคนอาจจะมืดหมดเลยตอน
เออวิวมันก็ไม่เห็นอะไรนะ
เรา
เพราะกลางคืนไง
เออ
อันนู้นคุณม่อนแจ่ม นู่นน่ะที่ไฟเยอะๆอ่ะ
เออ
หลังพี่กี
ใช่ใช่ใช่ ไม่แจ่ม
ตัวผมตื่นมาในเช้าที่อากาศค่อนข้างแจ่มใสเลยครับเช้านี้ ในตอนแรกครับผมก็ยังแอบสงสัยอยู่ว่าทำไมถึงตั้งชื่อลานกางเต็นท์ว่า มูชิฮะ ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นที่มีความหมายว่าแมลงครับ แต่พอตื่นมาเช้านี้ คำตอบมันก็ได้ตอบผมด้วย เสียงรอบๆตัวที่ ผมได้ยินนั่นแหละครับ
ตอนนี้ 6:20 ฮะ บรรยากาศตรงจุดกางเต็นท์มูชิ อากาศเย็นเลยฮะ นอนหลับสบายแล้วก็ ตอนเช้ามีไอหมอกเล็กๆฮะ หลังจากที่ผมได้ลองกางเต็นท์ที่นี่แล้วฮะ มูชิแคมป์ฮะ ผมคิดว่ามันเป็นลานกางเต็นท์ที่ วิวสวยมากเลยนะครับ อากาศก็หนาวฮะ ตอนกลางคืนนี้คือเงียบสงบมากเลยครับ ถ้าสายแคมปิ้งท่านไหนฮะ อยากหนีความวุ่นวายตรงโซนม่อนแจ่มฮะ ช่วงเทศกาลที่คนเยอะๆฮะ ลานกางเต็นท์แห่งนี้ฮะ มูชิแคมป์ฮะ ผมคิดว่า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยครับ สำหรับสายแคมปิ้งที่จะมาแคมปิ้งทางโซนโป่งแยงม่อนแจ่มนี่แหละครับ 8:30ฮะ เก็บของเรียบร้อย ต้องเดินลงบันไดนิดนึง ไปครับ เดินทางกันต่อ
ถ้าชอบคลิปการเดินทางแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Age Journey ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม
โอ้แป๊บเดียวถึงหน้าวัดละ เออ